ปรับ โอเคมีท่านเข้ามานะครับ สวัสดีนะครับพบกันอีกแล้วนะครับกับการแพทย์8นาที เย้ วันนี้มาครั้งที่2ของวันนะคุณรัศมีสวัสดีครับ เป็นอย่างไรบ้างภาพและเสียงโอไหมครับคุณเจนจิราสวัสดีสวัสดีสวัสดีครับ โอเคคุณสวนันท์สวัสดีครับ โอเค เดี๋ยวนะมาเปิดนี้ก่อน โอเคเข้ามาแล้วหลายท่านนะครับวันนี้เรามาคุยกันต่อนะเรื่องของโรคภาวะเยื่อบุโพรงมดลูกเจริญผิดที่นะครับ คุยกันไม่จบสักทีนะฮะครั้งนี้เป็น EP ที่9แล้วนะครับผม EP ที่9นะโอเค share screen ตามเดิมนะครับเรียกได้ว่าใครเป็น ภาวะนี้อยู่นะเป็นโรคนี้อยู่นะ หมอคิดว่าดูกันยาวๆนี่คือ จบอะทุกกระบวนความนะครับ เดี๋ยวไปที่หน้าแรกเดือนหน้าแรกก็ จะช้าๆหน่อยนะครับ โอเคข้อมูลเอามาจากไหนนะครับ paper เอามาจากนี่ นะครับ Endometriosis Guideline of European Society of Human Reproduction and Embryology นะครับปีไหนปีนี้เลยนะครับ2020นะครับท่านใดยังไม่เคยฟังนะหมอแนะนำให้กลับไปฟังนะ8 episode ที่ผ่านมานี่พูดไปก็ มีถูแอลกอฮอล์ของตัวเองไปด้วยนะครับนี่ขนาดอยู่คนเดียวนะฮะเรารู้สึกเราจับเมาส์เนี่ยเราก็แบบ อาจจะแบบมีเชื้อติดอยู่ที่เมาส์ของตัวเองก็ได้นะครับแล้วเป็นคนชอบลูบจมูกครับก็เลย กันไว้ดีกว่าแก้นะครับเราพูดคำนิยามพูดสิ่งที่เปลี่ยนแปลงไปแล้วนะครับวันนี้จะมาคุยเรื่องของภาวะเยื่อบุโพรงมดลูกเจริญผิดที่นะกับเรื่องของภาวะมีบุตรยากนะครับ เรื่องของอาการปวดเราคุยไปแล้วนะเรื่องของเพนนี่ โอ้โหพูดไปหลาย episode นะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการใช้ยาและการผ่าตัดนะ surgical treatment medical treatment นะครับคุยกันไปแล้ว นะครับ เอานี้ก่อนแล้วกันนะครับอย่าเพิ่งไปเรื่องของภาวะมีบุตรยากเลยนะครับเอาเรื่องนี้บอกว่า นี่นะครับตามนี้เลย การให้ยาร่วมกับการผ่าตัดนี่นะฮะการให้ยาร่วมกับการผ่าตัดอันนี้เขาบอกว่าไม่แนะนำให้ยาก่อนผ่าตัดเพื่อนะ เพื่อ เพิ่ม outcome ของการผ่าตัด เรื่องของอาการปวดนะครับอันนี้น่าสนใจนะครับ คือเรื่องของการศึกษาที่เกี่ยวกับการให้ยาก่อนผ่าตัดเนี่ยมีเยอะพอสมควรนะมีเยอะพอสมควรในนี้เขาบอกว่า ไม่แนะนำนะไม่แนะนำ นะครับให้ก่อนเพื่อช่วยลดอาการปวดนะครับ น่าสนใจตรงไหนน่าสนใจตรงที่ว่าเวลาคุณหมอที่ทำผ่าตัดผ่านกล้องเนี่ยผ่าตัดเรื่องนี้และการคุยกันเนี่ยนะครับ เราก็จะคุยกันว่าให้ยาก่อนผ่าตัดไปเพื่ออะไรนะไปเพื่ออะไร โดยส่วนตัวนะครับโดยส่วนตัวให้นะเป็นคนให้เหตุผลครับหมอเนี่ยให้เพราะว่าจะได้ ใช้เวลาในการผ่าตัดสั้นลงนะครับเสียเลือดลดลงซึ่งอันนี้ก็แล้วแต่นะแล้วแต่ ประสบการณ์แล้วก็ paper ที่แต่ละคนอ่านมานะครับเหตุผลเพราะว่าเวลาหมอให้ไปเนี่ยรอยโรคเนี่ยนะครับส่วนหนึ่งเนี่ยมันจะเล็กลงนะครับส่วนหนึ่งจะทำให้เกิดการอักเสบที่ลดลง เวลาหมอผ่าตัดเนี่ยแทนที่จะจับเนื้อเยื่อแล้วเนื้อเยื่อก็แบบ bleed มีเลือดออกเนี่ยนะครับเนื้อเยื่อก็จะแห้งนะเพราะการอักเสบลดลงแน่นอนเราก็ทำผ่าตัดง่ายขึ้น อีกอันหนึ่งประเด็นสำคัญคือเรื่องของ หมอเนี่ยผ่าเพื่อให้ท้องนะครับเพื่อให้มีลูกการที่เรามีเลือดออกระหว่างผ่าตัดเนี่ยสิ่งที่หมอทำคือหมอต้องใช้จี้ไฟฟ้าเนี่ยไปจี้เป็นจุดๆจี้จี้จี้เพื่อให้เลือดหยุด ซึ่งการจี้ตัวนี้เนี่ยถ้าไปทำที่รังไข่นะครับจะทำให้เกิดการเสียเลือด นะ ไม่ใช่ทำให้เกิดการทำลายเนื้อเยื่ออะไรกันเนื้อเยื่อของรังไข่เพิ่มมากขึ้นเพราะหมอใช้ไฟฟ้าไปจี้ คิดง่ายๆเหมือนเอาไฟไปเผาอะนะครับเอาไฟไปเผาที่รังไข่รังไข่ก็จะแบบ สูญเสียเนื้อเยื่อไปนะครับสูญเสีย ฟองไข่ดีๆไปเพราะฉะนั้นถ้าสมมุติว่าหมอผ่าตัดแล้วทุกอย่างแห้งนะครับแห้ง ไม่มีการอักเสบหมอก็จะผ่าตัดง่ายขึ้นใช้จี้ไฟฟ้าลดลงเหลือรังไข่เหลือฟองไข่ดีๆไว้เพื่อให้ท้องนะเพื่อให้ท้อง แต่ว่านะใน paper นี้บอกว่าเพื่ออาการปวดนะครับเพื่ออาการปวด อันนี้น่าสนใจเพราะว่า หมอคิดว่าอาการปวดเนี่ยไม่ช่วยเรื่องของการให้ยา pre-op ก่อนผ่าตัด นะครับเห็นด้วยนะเห็นด้วยและในนี้ก็ evidence ก็ level เนี่ยระดับ2นะครับ strong recommendation ก็คือว่าแนะนำนะแนะนำอย่างยิ่งอ่ะโอเค อย่างไรก็ดีนะครับถ้าหลังผ่าตัดไปแล้วนะครับแนะนำเลยนะ offer post operative hormone treatment นะครับให้เลยนะครับนะ ทันที improve immediate outcome จากการผ่าตัดเพื่อลดอาการปวด อย่างไรก็ดีคนนั้นเนี่ยจะต้อง ไม่อยากมีลูกนะครับ เพราะว่าณปัจจุบันนะณปัจจุบัน ฮอร์โมนนะครับการรักษาด้วยยา ที่ลดอาการปวดแทบทุกตัวนะแทบทุกตัวนะครับ โดยเฉพาะเป็นฮอร์โมนและการอากลุ่มฮอร์โมนนะครับไม่ทำให้ท้อง นะครับจะไปกดฮอร์โมนปกติของร่างกายไว้ทำให้ไข่ไม่ตก ทำให้ยังไงยังไงก็ไม่ท้องนะครับเพราะฉะนั้นในคนที่ท้องต้องคุยกันนะครับว่าจะวางแผนรักษาต่อยังไงดี ซึ่งแผนการรักษาต่อเนี่ยต้องคุยตั้งแต่ก่อนผ่าตัดนะครับว่าหลังผ่าตัดจะให้มีทันทีเลยไหมหลังผ่าตัดจะให้ฮอร์โมนไปอีกนานเท่าไหร่อย่างเงี้ยครับนะต้องคุยกันนะครับ ต่อมานะครับ การผ่าตัดหรือว่าการผ่าตัดในการรักษาเยื่อบุโพรงมดลูกเจริญผิดที่นะครับเขาบอกให้คุณหมอเนี่ยนะครับ share decision making approach นะครับ ก็คือให้ข้อมูลคนไข้แล้วเลือกการรักษาแบบตัดสินใจร่วมกันระหว่างหมอกับคนไข้นะครับ แน่นอนแหละณปัจจุบันก็คุณหมอคนไข้ก็ สมัยก่อนไม่ใช่ปัจจุบันแล้วกันสมัยก่อนคนไข้ก็บอกแล้วแต่หมอ หมอเอาไงเอากันแล้วแต่หมอเลยแต่หมอเห็นด้วยนะครับกับ paper นี้คือว่าณปัจจุบันเนี่ย หมออยากให้ร่วมกันตัดสินใจ เพราะว่าแต่ละคนนะครับแต่หมายถึงคนไข้แต่ละคน มีความต้องการที่แตกต่างกันบางคนมีอาการปวดใช่ไหมบางคนอยากมีลูกเลยทันทีบางคนอยากอีก 2-3 ปีมีลูกบางคน รักษาแล้วทำเด็กหลอดแก้วได้มีตังจ่ายบางคนไม่มีตังจ่ายเพราะว่า ประเด็นพวกนี้เนี่ยเป็นประเด็นทั้งหมดที่ต้องเอามาคิดร่วมกันนะ ว่าจะทำการรักษาอย่างไรดีนะครับเนี่ยเห็นไหมก็บอกว่าเป็น individual preference นะดูเรื่องของ side effect individual efficacy ราคานะครับนะ เนี่ยเพื่อตัดสินใจในการรักษาระหว่างฮอร์โมนกับการผ่าตัดนะครับ เพื่อลดอาการปวดย้ำนะฮะนี่คือเพื่อลดอาการปวดนะครับ ส่วนเรื่องของ การให้คำแนะนำนะครับ non medical strategy เนี่ยเพื่อช่วยเพิ่ม คุณภาพชีวิตนะครับแล้วก็ช่วยเพิ่มของภาวะทางอารมณ์เนี่ยนะครับ ข้อมูลยังไม่เยอะนะข้อมูลยังไม่เยอะ นะครับ อย่างไรก็ดีโดยส่วนตัวของหมอนะถึงแม้ข้อมูลจะยังไม่เยอะแต่ถ้าอันไหนดีก็ทำไปเถอะครับนะไม่ได้ห้ามนะไม่ได้ห้าม โอเคก็เป็นเรื่องที่เล่าสู่กันฟังณวันนี้นะครับอันนี้คุยเรื่องของการปวดเหมือนเดิมก่อนนะครับเรื่องของภาวะผู้มีบุตรยากค่อยคุยต่อวัน episode ถัดๆไปละกันนะครับผม โอเคโอ้หลายๆท่านเข้ามานะครับ คุณเพชรศรีนะครับ คุณ ปุ๊กนะครับ คุณแอป คุณพอยนะครับ ก็สวัสดีทุกท่านเช่นกันนะครับ โอเค แล้วก็เหมือนเดิมนะ ถ้าคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะหมอรบกวนกดไลค์กดแชร์นะ ท่านอื่นจะได้มีความรู้เหมือนเราด้วยนะครับผม แล้วยังไงเราพบกันอีกทีวันพรุ่งนี้การแพทย์8นาที เพราะสุขภาพที่ดีเริ่มต้นที่ตัวเราเองครับผม สวัสดีครับ